สวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์ก็จะมาอ่านไพ่ทำนายดวงเดือนมิถุนายนให้สำหรับชาว 12 ราศีนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ราศีแรกนะคะ ก็คือราศีเมษ
ค่ะก็ชาวราศีเมษนะคะไหนดูซิว่าไพ่จะบอกอะไรคุณบ้างนะคะ ช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ มีการงานมีอะไรให้รับผิดชอบหลายอย่างนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำแล้วโดดเด่นมากนะคะไม่ว่าจะเป็นงานหรือธุรกิจนะคะสิ่งที่เด่นมากที่สุดของชาวราศีเมษก็คือบริวารในที่ทำงานจะให้การสนับสนุนนะคะให้ความร่วมมือให้พลังและการผลักดันนะคะในเรื่องของการทำงานนะคะสิ่งที่เราทำจะไม่สูญเปล่าไม่เหนื่อยเปล่านะคะ สิ่งที่โดดเด่นมากๆก็คือบริวารในการงานนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่าหุ้นส่วนทางธุรกิจนะคะจะเป็นผู้ชี้ช่องให้เราได้ มี รายได้มากขึ้นชี้ช่องให้ธุรกิจของเราเนี่ยขยายเติบโตไปอีกนะคะซึ่งจะส่งผลให้การเงินเราค่อนข้างดีนะคะชาวราศีเมษเนี่ยจะมีการสมดุลทางการเงินค่อนข้างดีเลยนะคะหมุนเวียนดีถ้าจะเจรจาค้าขายปิดยอดทำยอดก็จะทำได้ดีนะคะค่อนข้างโดดเด่นมากถ้าจะกู้ยืมหรือว่าดำเนินการทางนิติกรรมทางกฎหมายต่างๆเกี่ยวกับการเงินนะคะก็จะทำได้อย่างสำเร็จดีมากทีเดียวนะคะ การเงินดีนะคะหมุนเวียนเข้าออกค่อนข้างจะมากนะคะกระแสเงินค่อนข้างแข็งแรงนะคะส่วนในด้านของความรักนะคะความรักหลังจากที่ผ่านเรื่องราวการทำใจเสียอกเสียใจมาบ้างนะคะจากนี้ไปนะคะเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีเมษของเราเนี่ยนะคะจะได้เจอความรักที่ เป็นความรักที่ อิ่มเอมใจนะคะแล้วก็เป็นความรักที่มาจากธรรมชาติจริงๆคือ เรามีเสน่ห์จากธรรมชาติของตัวเองนะคะแล้วก็ มีแรงดึงดูดต่อเพศ ที่เราชื่นชอบนะไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามก็ตามนะคะเป็นความรักที่เกิดจากจิตใจจริงๆมาจากธรรมชาติได้เห็นความดีความน่าประทับใจซึ่งกันและกันนะคะก่อเกิดเป็นความรักได้นะคะอันนี้ก็เป็นดวงของชาวราศีเมษนะคะเดี๋ยวมาต่อกันที่ชาวราศีพฤษภนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภบ้างนะคะ ชาวพฤษภเนี่ยนะคะจากที่เดือนที่แล้วค่อนข้างจะหนักเลยนะคะเดือนนี้รอดแล้วค่ะหลุดพ้นค่ะนะคะเรียกว่าหายใจหายคอ โล่งแล้วนะคะการงานนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายงานได้งานใหม่การเรียนก็ เห็นชัดเลยว่ามีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศหรือการเรียนต่อในที่ใหม่อย่างเงี้ยนะคะการสอบจะสำเร็จด้วยดีการสมัครงานการสอบสัมภาษณ์นะคะจะค่อนข้าง ได้คะแนนดีแล้วก็มีโอกาสได้งานในช่วงนี้นะคะชาวราศีพฤษภนี่เรื่องธุรกิจการงานเนี่ยจะหนักไปในด้านของการจัดการวางแผนนะคะวางแผนต้นทุนนะคะการหมุนเวียนกำไรต่างๆนะคะการค้าขายก็กำลังเดินหน้าไปด้วยดีนะคะอาจจะมีอุปสรรคบ้างช่วงต้นเดือนเล็กน้อยแต่ว่าผ่านต้นเดือนไปแล้วเนี่ย เรียกว่าการค้าขายค่อนข้างจะ มีกำไรดีทีเดียวนะคะ ท่านที่ทำอสังหาเกี่ยวกับการขายบ้านนะคะ ก็จะปิดยอดได้นะคะ ได้ค่าคอมมิชชั่น ได้ค่าส่วนต่างนะคะ การขายบ้าน การเจรจาซื้อขายอสังหาจะสำเร็จด้วยดีนะคะ ส่วนโชคลาภเนี่ยก็ มาแบบไม่คาดคิดนะคะ โชคลาภของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมาแบบไม่คาดคิดเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือนะคะ เป็นโชคลาภทางการเงินนะคะ แล้วก็สภาพคล่องทางการเงินค่อนข้างดีเลยนะคะ ด้านของดวงความรักนะคะ เนื้อคู่ความรักนะคะ จะค่อนข้าง หนุนดวงทางด้านการเงินนะคะ เหมือนคู่เราจะพาให้เรารวย คู่เราจะทำให้เราแบบ มีการเงินที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าทำธุรกิจร่วมกันช่วงนี้นะคะ จะค่อนข้าง มีเงินทองเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ หรือถ้าเป็นบริวารที่เป็นเพื่อนสนิทเนี่ย เป็นคนโสดนะ แล้วมีเพื่อนสนิท หรือมีเพื่อนข้างกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเพื่อนจะพาเราร่ำรวย เพื่อนจะพาให้เราเศรษฐกิจฐานะดีขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ ก็จะมาอ่านไพ่ทำนายดวงเดือนมิถุนายนของชาวราศีมิถุนดังนี้นะคะ ดูซิว่าไพ่บอกอะไรกับชาวมิถุนบ้างนะคะ ชีวิตของชาวราศีมิถุนนะคะ เรียกว่าก็ยังมีอุปสรรคนะคะ อุปสรรคเข้ามาในชีวิต ค่อนข้างประดังประเดอยู่นิดนึงนะคะ เกือบจะดีแล้วล่ะนะคะ ขอให้อดทนผ่านช่วงวันที่ประมาณวันที่ 18-19 มิถุนายนไปก่อนนะคะ ผ่านวันที่ 18-19 มิถุนายนไปแล้ว ดวงจะเปิด ฟ้าจะเปิดนะคะ อะไรที่ติดขัดก็จะโล่ง อะไรที่คิดอยากได้ก็จะได้นะคะ ทั้งการงาน การเงินนะคะ การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องลุ้นหน่อยยังขยับอะไรไม่ได้ฟรีซโดนแช่แข็งอยู่กับที่นะคะตำแหน่งก็ต้องลุ้นเอานะคะโอกาสที่จะได้ข่าวดีคือช่วงประมาณปลายเดือนนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ทำธุรกิจนะคะค้าขายนะคะหรือว่าทำส่วนตัวใดๆเนี่ยเรียกว่าต้องลุ้นความสำเร็จช่วงนี้ประคองตัวไปก่อนนะคะประคองตัวตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนเลย ประคองให้ไหวอยู่ให้รอด เรียกว่าวางแผน A B C D ไว้นะคะ ท่านที่เป็นฟรีแลนซ์ก็จะได้งานหลังวันที่ 18 19 นะคะก็จะมีข่าวดีนะคะได้คำตอบว่าจะได้งานจำนวนเงินเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ดวงจะเปิดจริงๆเนี่ยก็คือตั้งแต่ปลายเดือนเป็นต้นไปเงินที่รออยู่ก็จะได้รับนะคะ ส่วนโชคลาภนี่อย่าเพิ่งถามถึงค่ะเอาเดือนนี้ประคองให้รอดไปก่อนนะคะ เรียกว่าโชคลาภยังไม่ค่อยมานะคะ ในด้านของความรักนะคะ คู่ของชาวมิถุนก่อนหน้านี้ถ้ามีการเลิกลาไปก็เรียกว่าเจ็บปวดพอสมควรนะคะ จากนี้ไปนะคะเลยวันที่ 18 19 ไปแล้วจะได้พบรักครั้งใหม่นะคะเป็นคู่ที่ สมพงษ์กันในทางด้านของการงานมากนะคะสนับสนุนหนุนดวงด้านการงาน หรือเป็นคู่ที่ทำงานร่วมกันได้ดี หรืออาจจะเรียกว่าได้ปิ๊งกันในที่ทำงานก็เป็นไปได้นะคะได้พบคู่รักครั้งคนนี้แล้วนะเรียกว่าสมพงษ์มากการงานก็ดี การเงินก็มาค่อนข้างจะหนุนดวงกันมากๆเลยนะคะ